จังหวัดขอนแก่นจัดแถลงข่าวมหกรรมหมอลำเฟสติวัลร้อยแก่นสารสิน ณ โรงแรมโคสะขอนแก่น เมื่อวันที่ 28 พฤศจิกายน 2568 ตั้งแต่เวลา 13:30 น.เป็นต้นไป ด้วยจังหวัดขอนแก่นได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของมรดก ภูมิปัญญาและรากฐานวัฒนธรรม ศิลปะการแสดงหมอลำ ที่เป็นมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมที่สำคัญของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เป็นทั้งศาสตร์และศิลป์ที่สืบทอดกันมายาวนาน ผูกพันกับวิถีชีวิตและความเป็นตัวตนของคนอีสาน และเป็นศาสตร์ที่ได้รับการสืบทอดอย่างแพร่หลายในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ซึ่งในปัจจุบันมีการเปลี่ยนแปลงของยุคสมัยและความนิยม หมอลำได้ปรับประยุกต์สู่การเป็นอุตสาหกรรมบันเทิงเชิงวัฒนธรรม ที่สร้างมูลค่าทางธุรกิจและรายได้มหาศาล มีศักยภาพเป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่สำคัญของกลุ่มจังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือ สำหรับการจัดมหกรรมหมอลำเฟสติวัลร้อยแก่นสารสิน มีวัตถุประสงค์เพื่อยกระดับและส่งเสริมการท่องเที่ยว พร้อมทั้งเป็นการสืบทอดและเผยแพร่ศิลปะการแสดงหมอลำ อาหารพื้นถิ่น และผลิตภัณฑ์ทางวัฒนธรรมของกลุ่มจังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนกลาง ร้อยแก่นสารสินได้แก่ร้อยเอ็ด ขอนแก่น มหาสารคาม และกาฬสินธุ์ ให้เป็นที่ยอมรับในระดับชาติและระดับสากล พร้อมทั้งเป็นการเปิดพื้นที่ในการนำเสนอศิลปะการแสดงหมอลำรูปแบบยิ่งใหญ่ สร้างแรงจูงใจให้นักท่องเที่ยวทั้ง ชาวไทยและชาวต่างชาติเข้ามาท่องเที่ยวในพื้นที่กลุ่มภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนกลาง ก่อให้เกิดการกระตุ้นทางเศรษฐกิจในพื้นที่เพิ่มมากขึ้น สำหรับงานมหกรรมหมอลำเฟสติวัลร้อยแก่นสารสิน กำหนดจัดขึ้นในระหว่างวันที่ 29 พฤศจิกายน ถึงวันที่ 10 ธันวาคม 2568 ณ บริเวณหน้าศาลากลางจังหวัดขอนแก่น โดยมีกิจกรรมมากมายภายในงานประกอบไปด้วย พิธียกอ้อยอครู การแสดงศิลปวัฒนธรรมหมอลำ 4 จังหวัด ร้อยแก่นสารสิน การจัดนิทรรศการภูมิปัญญาหมอลำ การสาธิตและจำหน่ายผลิตภัณฑ์ชุมชนโอท็อป และการแสดงจากศิลปินและคณะหมอลำที่มีชื่อเสียงมากมาย ขอเชิญนะครับ มาเที่ยวชม มหกรรมหมอลำเฟสติวัลร้อยแก่นสารสิน ระหว่างวันที่ 29 พฤศจิกายน ถึงวันที่ 10 ธันวาคม 2568 ณ บริเวณหน้าศาลากลางจังหวัดขอนแก่น มาม่วนมาชื่นชม มาช่วยกันยกระดับหมอลำสู่สากล ธงชัยกุศลากร สำนักข่าวแม็คโปร รายงาน